สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้องวันนี้ก็
เอาเสื้อผ้ามาชุดเดียวเอง
พี่น้องเอ้ยลัง อะไรนะ
มานั่งมาหาร่มไม้อยู่เนี่ยข้างหลัง <laughs> มาหาร่มไม้อยู่ข้างหลังเนี่ยมันไม่มีร่มอยู่
พี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้องโอ้โหแดดเมียงพี่น้องเอ้ย
ไม่มีเสื้อผ้าเนี่ย ผ้าไม่ได้เอามา
เจ้าสิย่างไปไสอีกอะนั่นย่างดูย่างเด่นแท้
ไหนไปห้องพักเลย
ห้องพักใส่เจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้มานั่งกินข้าวแล้วก็พัก มุมก็ฮ้อนฮ้อน
ผักผักผักห่มบ่
ครับ
ต้นหยังนี่ต้นไทรบ่แม่น
เบาหยังเกิดแนะนำตัวไปนะผม
อันนี้ ต้นหมากไห้
พรมเด่น
เบาเสิร์ชข้อสะพานเบาเด่นเบาเด่นน่ะ
รอเด่นข้อทองแดง มาพบมาพ้อกันอยู่ถางป่าครับ
อืม มื้อนี้อีกเช่นเคยครับ
อีกเส้นเคย
เช่นเคยมัน
กินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้ว
อย่างนอนเดียว
น้ำพักผ่อนตามอัธยาศัย
มื้อนี้เพิ่นได้ของดีครับไปนำ
อืม ได้ของปึงปัง โอ้ป่าโลมาจนตาย
ไอ้สวาย
ฮะ
พวกเราเนี่ยไปทิ้งห้องในกลวยเลยนี่
ฮะ
เขามาสู่ประกาศหาเรา
โอ้ตายหลายตัวนี้ ปลากดปลาดุก
โอ้ดูน้ำเลย
โอ้ตายหลาย
น้ำเน่า
โคตรบ่
อืม
มันบ่
แม่น ปลาดุกบ่
ปลาดุกที่ตัวสั่นเด้อ
อ๋อ
ปลากด ปลาเนื้ออ่อน
น้ำเน่าเลยหอนแห้งตะไคร่น้ำเป็นตอนเป็นตอนเนาะ
เขามาให้หนุกลงเลยลูกกาลง
ฮะ
เล่นดังนก
กา
ตายหลายตัว
ไปกับติดเลยเนาะ
ปลา
ถ่ายรถนำพี่น้องเอ๋ย ทีม ทีมยังนี่ นะพี่เด่น
ทีมนาโน
บรรลัย
ทีมนาโน
ทีมบรรลัย
ทีมอะไรใช่ <laughs> อะไรใช่
บรรลัยการช่าง
อะไรการจ้างอ๋อ โอเคพี่น้อง จำนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากช่องให้เด้อช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล พี่น้องเอ้ย
อย่าลืมเด้อซอง ซองบ่าวเสริฐ Channel
โอเคพี่น้อง
กดไลค์กดกระดิ่งกดซับสไครบ์
อืม
กด
กดหัวใจรัวๆ